Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And as you fade away.
สรุปเนื้อหานิยายแปลมั่วเรื่อง สกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลก เล่มที่ 14 ตอนที่ 24 การผจญภัยครั้งใหญ่ของสี่สหายจอมตะกะตอนแรก part แรก เฟล ผู้เฒ่ากร โดลาจัง และซุย พวกเขาวิ่งมาอีกฝั่งของเกาะที่ตอนนี้พวกมุโคดะกำลังพักผ่อนอยู่ ฝั่งที่พวกสี่สหายจอมตะกะวิ่งมา ไม่ใช่ชายหาดแต่อย่างใด แต่เป็นพื้นที่หน้าผาสูงชัน และตรงหน้าผานั้นมีถ้ำปริศนาที่มีน้ำทะเลคอยซัดเข้ามา เป็นจังหวะอยู่ <laughs> ที่นี่นี่แหละ เฟล กล่าวขึ้นเช่นนั้นเมื่อมาถึงจุดหมาย ผู้เฒ่ากรเองก็บอกว่า ใช่แล้วที่นี่นี่เอง โดราจังจึงถามว่านี่คือถ้ำที่เฟลและกรจิพูดถึงใช่ไหม ตามมาด้วยซุยที่ถามว่าเราจะล่ากันที่นี่ใช่ไหม สี่สหายจอมตะกาที่กล่าวเช่นนั้น พากันจ้องมองถ้ำที่อยู่ตรงหน้าด้วยดวงตาเป็นประกาย ย้อนกลับไปเมื่อวานสักนิด ในช่วงที่เฟล ผู้เฒ่ากร โดราจัง และซุยกำลังคุยกันอย่างลับๆอยู่ นี่พวกเจ้าจะบอกได้หรือยัง ว่าทำไมพวกเราต้องหยุดพักกันตามคำพูดของเจ้านั่นด้วย ขอเหตุผลที่เราไม่ต้องเดินทางกันต่อด้วยสิไฟ โดราจังกล่าวถามเฟลและผู้เฒ่ากรออกไปแบบนั้น ซึ่งเฟลก็ตอบว่า ก็เพราะว่าพวกเราจะออกไปล่ามอนกันยังไงล่ะ พอเฟลบอกแบบนั้น ผู้เฒ่ากรก็พูดตามมาว่า เอ้ยเฟล บอกไปแค่นั้น โดลาก็ไม่เข้าใจกันพอดีนะสิเดี๋ยวข้าจะเป็นผู้อธิบายให้เอง จริงๆแล้วนะ หลังจากพูดแบบนั้นเสร็จผู้เฒ่ากรก็เริ่มอธิบายเรื่องที่ว่าจะออกไปล่ามอนสเตอร์กัน แม้จะเรียกโดยย่อว่าการล่ามอน แต่ที่จริงแล้วมันไม่ใช่แค่การล่ามอนสเตอร์ธรรมดาทั่วไป ภายใน dungeon ชั้นนี้ พื้นที่ส่วนใหญ่จะเป็นน้ำทะเล มอนสเตอร์ส่วนใหญ่จึงมีแต่อสูรทะเลเป็นหลัก และนอกจากตรงส่วนพื้นที่ที่เป็นเกาะแล้ว มอนสเตอร์ประเภทสัตว์ร้ายก็จะไม่มีอยู่เลย เฟลและผู้เฒ่าก่อนยืนยันเรื่องนั้นโดยการใช้เรดาร์ตรวจจับสัมผัสทว่าบนเกาะนี้กลับมีบางอย่างที่ดูเป็นปริศนาอยู่ ผู้เฒ่าก่อนบอกว่า อีกฝั่งของเกาะนี้มันจะมีถ้ำอยู่ข้าและเฟลสัมผัสได้ถึงความรู้สึกแปลกๆที่ออกมาจากถ้ำแห่งนี้ ผู้เฒ่าก่อนบอกแบบนั้น โดราจังจึงถามว่าความรู้สึกแปลกๆนั้นเหรอ เฟลก็ยืนยันอีกเสียงว่าสัมผัสได้ถึงความตาย ได้ยินแบบนั้นโดราจังก็ตกใจ แล้วพูดว่าเจ้าพวกนั้นเป็น undead งั้นเหรอ ผู้เฒ่าก่อนจึงตอบว่าใช่แล้ว ที่นั่นน่าจะเป็นที่อยู่ของพวก undead โดลาจังรู้สึกสับสน ก่อนจะพูดว่าไหนบอกว่า dungeon ชั้นนี้มีแต่อสูรทะเลเป็นหลักไง ผู้เฒ่าก่อนก็พูดว่าใช่แล้วละ เพราะงั้นมันถึงได้น่าสนใจไง และเมื่อข้าจะบอกเรื่องนั้นกับนายท่าน ตอนที่ผู้เฒ่าก่อนพูดมาถึงตรงนี้ เฟลก็พูดตัดบทว่า เจ้านั่นจะต้องต่อต้านการสำรวจอย่างแน่นอน เจ้านั่นคงจะบอกให้เดินหน้าต่อไป แทนที่จะมามัวสู้กับพวก undead อยู่เป็นแน่ เมื่อเฟลพูดเช่นนั้น โดลาจังก็บอกว่า แต่ชายคนนั้นมีตราประทับของพระเจ้าที่สามารถจัดการกับพวก undead ได้อยู่นะ พอได้ยินโดลาจังพูดแบบนั้น ผู้เฒ่าก่อนก็ตกใจแล้วถามว่าเรื่องแบบนั้นมีด้วยงั้นหรือ เฟลจึงยืนยันอีกเสียงว่าดูเหมือนว่าจะมีเรื่องแบบนั้นอยู่ด้วยสินะ ในตอนที่ลงไปใน dungeon เอเวอริงนะโดลาจังก็พูดตามมาว่า ถ้าเราประทับตานั้นไว้บนร่างกาย เราก็จะสามารถโจมตีด้วยธาตุแสง และสามารถจัดการกับพวก undead ได้ เพียงแค่การโจมตีเดียว เฟลจึงพูดว่าใช่แล้ว ต้องยอมรับเลยว่าการจัดการกับ undead นั้นเป็นเรื่องยากหากไม่มีตราประทับนั้น แต่ข้าคิดว่ามันก็ไม่ได้ลำบากลำบนขนาดนั้น ผู้เฒ่าก่อนเองก็พูดว่าใช่แล้วละถึงจะบอกกับนายท่านไปข้าก็ไม่คิดว่าเขาอยากจะไปจัดการกับพวก undead หรอกนะ แม้ข้าจะเพิ่งมาติดตามนายท่านได้ไม่นาน แต่เรื่องนี้ข้าเข้าใจดี โดลาจึงบอกว่าเห็นด้วยเลยละ เพราะเจ้านั่นมันอ่อนแอจะตายไป ผู้เฒ่าก่อนก็พูดขึ้นอีกว่า โดลาไม่ใช่แค่นั้นหรอกนะ เพราะดูเหมือนว่าที่ถ้ำแห่งนี้จะมีตัวตนที่แข็งแกร่งอยู่ด้วยยังไงล่ะ เฟลเองก็พูดตามขึ้นมาว่า ใช่แล้วละที่ถ้ำแห่งนี้มีตัวตนที่แข็งแกร่งอยู่ด้วย เฟลกล่าวออกมาเช่นนั้นด้วยสีหน้าจริงจัง หลังจากนั้นภาพก็ตัดมาในปัจจุบัน ตอนนี้พวกเฟลกำลังวิ่งเข้าไปในถ้ำโดยการกระโดดเข้าไปตามโขดหินขรุขระ ส่วนผู้เฒ่ากรและโดลาจังกำลังบินเข้าไปในนั้น ไม่นานก็ไปเจอเข้ากับเรืออับปางที่โผล่ขึ้นมาจากไหนไม่รู้ ตรงใจกลางถ้ำแห่งนั้นสี่สหายจอมตะกะจ้องมองเรือลำนั้นอยู่สักพัก และในตอนนั้นเองก็มี skeleton ยืนขึ้นพร้อมกับออร่าสีดำที่ดูน่ากลัว ซุยจัดการเองนะ ว่าแล้วซุยก็ยิงกระสุนกรดออกไปในทันที แต่ทว่า skeleton ตัวนั้นที่ถูกกระสุนกรดของซุยยิงเข้าไป ก็ประกอบร่างขึ้นมาใหม่ และพยายามเดินเข้ามาหาพวกสี่สหายจอมตะกะ แบบไม่มีสะทกสะท้าน กระสุนกรดของซุยทำให้โครงกระดูกพวกนั้นละลายเพียงเล็กน้อย ดูเหมือนมันจะไม่รุนแรงพอที่จะหยุดการเคลื่อนไหวของพวก skeleton ได้ เฟลจึงบอกกับซุยว่าซุย ตอนนี้มันแตกต่างจากครั้งก่อน หากต้องการจัดการเจ้าพวกนั้น เจ้าจะต้องยิงกระสุนกรดลูกใหญ่ๆ ใส่หัวของพวกมันทีเดียว เฟลบอกกับซุยเช่นนั้น โดลาเองก็พูดว่า ใช่แล้ว ตอนนี้เราไม่มีตราประทับของเจ้านายเหมือนตอนนั้นแล้วนะซุย พอได้ยินแบบนั้น ซุยก็ตอบกลับไปว่า เข้าใจแล้ว ซุยจะลองดูนะ ปิ้วปิ้ว ตามคำแนะนำของเฟลและโดราจัง ซุยก็ยิงกระสุนกรดขนาดใหญ่ไปใส่หัวของ skeleton ในทันที กระสุนกรดพุ่งเข้าไปที่หัวของ skeleton ตัวแรก ตามด้วย skeleton ตัวที่สองที่กำลังจะลุกขึ้นยืน จากนั้นหัวกะโหลกของ skeleton ก็ค่อยๆละลายไป skeleton ที่สูญเสียหัวกะโหลกไปก็ได้พังทลายลงไปในที่สุด เย้ ซุยจัดการได้แล้ว ซุยกระโดดขึ้นลงด้วยความดีใจ พร้อมกับตะโกนเช่นนั้น เมื่อการโจมตีของตัวเองได้ผล โดลาบอกว่าใช่แล้วล่ะซุย พวก undead นั้นตายยาก แต่ถ้าเจ้าโจมตีที่หัวของมัน เจ้าก็จะสามารถฆ่าพวกมันได้อย่างแน่นอน เฟลเองก็พูดว่าใช่แล้ว หากเราไม่ฆ่า undead อย่างเหมาะสม พวกมันจะกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ซุยจึงบอกว่ายากจังเลย แต่ซุยจะทำลายหัวของคุณโครงกระดูก และเดินหน้าต่อไป เฟลก็บอกว่าใช่แล้ว ถึงมันจะลำบาก แต่ดูเหมือนว่านั่นคือทางเดียวที่เราสามารถทำได้ ซุย เรามารักษาจิตวิญญาณของพวกเราเอาไว้ และไปต่อกันเถอะ ซุยจึงตอบกับเฟลไปว่า ได้เลยลุงเฟล จากนั้นสี่สหายจอมตะกะก็เดินลึกเข้าไปเรื่อยๆภายในถ้ำจำนวน skeleton ที่ปรากฏตัวก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และพวกมันก็โจมตีพวกเฟลจากสถานที่ต่างๆ ตั้งแต่เรือที่อับปรางอยู่จำนวนมาก จนไปถึงก้อนหินที่อยู่บริเวณรอบๆ ในเวลาเดียวกันสายพันธุ์ระดับสูง อย่างเช่น Skeleton Warrior Skeleton Knight และ Skeleton Maid ก็ค่อยๆ ปรากฏตัวออกมา อย่างไรก็ตาม เจ้าพวกนั้นก็ไม่ใช่คู่มือของพวกสี่สหายจอมตะกะอยู่ดี ในทางตรงกันข้าม ผู้ที่ลงมือจัดการกับพวก skeleton เหล่านั้น มีเพียงแค่ซุยกับโดราจัง เพียงเท่านั้น โดราจังบดขยี้กะโหลกศีรษะของพวก skeleton ด้วยเวทมนต์น้ำแข็ง และซุยก็จัดการละลายหัวกะโหลกของพวก skeleton ด้วยกระสุนกรดของเขาเหล่ายักษ์ทั้งสองอย่างเฟลและผู้เฒ่าก่อนนั้นกำลังเดินตามหลังโดราจังและซุยอย่างสบายๆซึ่งซุยและโดราจังนั้นกำลังพุ่งไปข้างหน้าด้วยความกระตือรือร้นอย่างมากสี่สหายจอมตะกะเดินลึกเข้าไปในถ้ำเรื่อยๆโดยไม่มีสัญญาณอันตรายใดๆจนกระทั่ง ว้าว ออกมาที่โล่งๆแล้วสินะ โดราจังกับซุยมีปฏิกิริยาเช่นนั้น เมื่อมาถึงที่หมายเมื่อเดินผ่านถ้ำออกมาก็จะเจอเข้ากับพื้นที่โล่งรูปโดมที่เหมือนกับโดราจังบอกตรงส่วนนั้นมีน้ำทะเลไหลเข้ามาขังเป็นแอ่งขนาดใหญ่ทำให้จุดนั้นดูเหมือนเป็นท่าเรือภายในร่มตามธรรมชาติที่ไม่ได้รับผลกระทบจากฝนและลม ตรงนั้นมีเรืออยู่ด้วย เฟลกล่าวขึ้น ผู้เฒ่ากรเองก็บอกว่า ใช่แล้วข้าสัมผัสได้ถึงบางอย่างจากที่นั่น เฟลและผู้เฒ่ากรบอก มีเรือไม้ลำใหญ่ลอยอยู่ ในบรรยากาศที่ดูน่าสะพรึงกลัว ใบเรือขาดลุ่งลิ่ง และตัวเรือก็เกือบจะเน่าเปื่อยแล้ว ให้บรรยากาศของเรือผีสิงอย่างแท้จริง โอ้ <laughs> ทำได้ดีมากที่พวกเจ้ามาถึงขนาดนี้ได้ บนดาดฟ้าเรือผีสิง มีโครงกระดูกขนาดใหญ่พิเศษ กระโดดออกมาและกล่าวออกมาเช่นนั้น มันสวมเสื้อผ้าเก่าๆ คล้ายกับโจรสลัด และสวมหมวกที่เป็นเอกลักษณ์ของกัปตันเรือ โครงกระดูกนั้นมีแสงสีแดงที่ลอดออกมาจากตาของมัน และตาที่น่ากลัวของมันนั้นกำลังจ้องมองพวกเฟล ผู้เฒ่ากร โดลาจัง และซุยยูจากนั้นเจ้าสเกเลตันมันก็ได้เงียบไปสักพัก มันคงจะคิดว่าทำไมมีแต่อสูรล่ะที่บุกมายังรังของมัน ซึ่งพวกเฟลก็ไม่ได้สนใจใดๆ เฟลบอกว่า Skeleton King งั้นเหรอ ข้าจะจัดการกับเจ้าเอง เฟลกล่าวเช่นนั้นแล้วหัวเราะด้วยใบหน้าที่ดุร้าย ขณะจ้องมองไปที่ Skeleton King งั้นก็เอานี่ไปกินซะ เฟลกล่าว ในจังหวะนั้น Skeleton King ก็รู้สึกตัว แล้วกรีดร้องออกมาว่า เฮ้ยรอก่อน ทำไมเฟนลิวถึงมาอยู่ที่นี่ได้ ทว่าคำถามนั้นก็ไร้คำตอบแต่อย่างใด เพราะเฟลไม่คิดจะตอบคำถามนั้น หรือพูดคุยใดๆ เขาเพียงแค่ใช้กรงเล็บเชือดเฉือน โจมตีออกไปใส่ Skeleton King ตัวนั้น และก่อนที่ Skeleton King จะรู้สึกตัว ทั้งตัวของมันและเรือที่อยู่ด้านหลังของมัน ก็ถูกแยกออกเป็นสองส่วน ลุงเฟลขี้โกงอ่ะ ใช่แล้วเฟล เจ้าขี้โกงมากที่เอาของอร่อยอร่อยไปในนาทีสุดท้ายแบบนี้ ข้าก็อยากจะสู้เหมือนกันนะ เมื่อถูกพูดแบบนั้นใส่เฟลก็ทำท่าทีเขินอาย เพราะดูเหมือนว่าทุกคนจะโกรธที่เขาเล่นจัดการตัวใหญ่ไปคนเดียวแบบนี้ เฟลบอกว่าเจ้านั่นมันเป็น monster ใน dungeon ดังนั้นเราควรจะรีบกำจัดมันทันทีที่มันปรากฏตัวออกมา นั่นเป็นข้ออ้างของเฟลล้วนๆเลยละ ตอนนั้นโดลาจังก็บอกว่าข้าจะจัดการตัวต่อไปเอง เข้าใจไหมเฟล โดลาจังบอกเช่นนั้น แต่เฟลก็ไม่สนใจ แล้วเอาแต่หัวเราะกลบเกลื่อนเท่านั้น แล้วทันใดนั้นเองก็มีเสียงที่ทำให้ทุกคนต้องหยุดทะเลาะกันดังขึ้นมา เฮ้ ซุยหิวแล้ว ซุยนั่นเองที่กล่าวเช่นนั้น โอ้งั้นเหรอ โอเค งั้นเราก็มากินอาหารเที่ยงที่ชายคนนั้นให้มากันเถอะ เฟลกล่าว เฟลยินดีทำตามคำพูดของซุยอย่างดี เพราะว่าเขาจะได้เปลี่ยนเรื่องกลบเกลื่อนแล้วนะ โดลาจังจึงบอกว่าข้ารู้สึกเหมือนถูกหลอกอยู่ แต่เอาเถอะ ยังไงข้าก็หิวด้วยแล้วนะ ดังนั้นข้าจึงคิดว่าเรามากินข้าวกันดีกว่าทว่าในตอนนั้นผู้เฒ่ากรก็พูดว่าดูเหมือนว่าจะมีหีบสมบัติ drop ออกมาด้วย ก่อนหน้าที่เราจะไปกินข้าว เราควรจะไปเก็บเจ้านั่นเป็นของที่ระลึกให้กับนายท่านจะดีกว่านะ ผู้เฒ่ากรกล่าวเช่นนั้น แล้วก็จบตอนที่ 24 ของการสรุปเนื้อหานิยายแปลมั่วเรื่อง สกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลก เล่มที่ 14 หากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใด เพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์ติชม แนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย